สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับ Thailand Early News ค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรานี้ศีลห้ากับการใช้ชีวิตประจำวันนั้นถือเป็นเรื่องที่เราอาจจะประพฤติปฏิบัติอยู่ แต่ว่าจะครอบคลุมครบหรือไม่ ท่านพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิต เจ้าคณะตำบลแม่กระบุงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี พระวิทยากรประจำรายการของเรานะคะ วันนี้ให้เกียรติร่วมในรายการอีกครั้งหนึ่งกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ก็ต้องกราบเรียนถามหลวงพ่อก่อนก่อนที่เราจะไปบอกว่าศีลห้ากับการใช้ชีวิตประจำวันนั้นใช้อย่างไร แล้วก็จะมีการดำเนินการชีวิตอย่างไรคงต้องกราบเรียนถามนมัสการหลวงพ่อนะคะว่าศีลห้าในสาระของรายละเอียดของศีลห้านั้นมีอะไรบ้างเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้ะวันนี้เป็นประเด็นที่ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็สำคัญอย่างยิ่งเลย สำหรับ ผู้ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะฮะ เพราะว่าศีลห้านั้นเนี่ยเป็นแม่บทเป็นพื้นฐานที่สำคัญของชีวิต ฮะ เราคง ฟังภาพรวมของศีลห้าว่ามีความสำคัญและยิ่งใหญ่อย่างไรนะฮะ ว่า ถ้าเราจะเปรียบ ทางโลก ถ้าเราเห็นว่าสรรพชีวิตทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือว่าสิ่งมีชีวิต ทุกชีวิตเลยจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารต้นไม้เนี่ย เมื่อมีพระอาทิตย์ ทอแสงอุทัยขึ้นนะฮะ ดวงอาทิตย์นี่ทำให้เกิดสิ่งที่มีชีวิต แล้วก็จะเจริญงอกงาม แล้วก็พัฒนาไม่หยุดยั้งเลยทีเดียว ถ้าขาดเสียซึ่งดวงอาทิตย์แล้วเนี่ย ชีวิตทั้งหลายก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ นะฮะ ศีล ก็เป็นแม่บทมีความสำคัญเช่นเดียวกันนะฮะ ถึงได้ กล่าวไว้ว่าศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่ายังลงมหาสมุทร คือพระนิพพาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าศีลเป็นใหญ่ในโลกนะ พื้นฐานของชีวิตเราทุกคนเนี่ย ต้องเอ่ออยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมนะ ถ้าพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ก็คือศีลห้า ข้อหนึ่งก็คือไม่ฆ่านะฮะ พื้นฐานของความเป็นมนุษย์เนี่ย เอ่อต้อง เอ่อมีความเมตตาปราณี เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเบียดเบียนกันด้วยร่างกายก็ดี ด้วยชีวิตก็ดี อันนั้นก็จะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เกิดอกุศลขึ้นนะฮะ โลกนี้ก็จะมืดมนอนธการนะฮะ ถ้าใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตด้วยการฆ่า นั้นโลกนี้ก็จะไม่เป็นสุข ฉะนั้นปกติของชีวิตหรือของมนุษย์เราก็คือข้อหนึ่งก็ต้องไม่ฆ่า เรารักชีวิตเช่นไรเนี่ย สรรพสัตว์ทั้งหลายก็รักชีวิตเช่นนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยผู้เบียดเบียนชีวิตอายุก็จะสั้นนะฮะ อานิสงส์ก็คือจะทำให้อายุสั้นในภพชาติปัจจุบัน เอ่อตายเร็วแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บเยอะในภพเบื้องหน้านี่ก็อาจจะไม่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะฮะต้องไปตกนรก ชดใช้บาปกรรมเกิดมาก็จะเป็นสัตว์เดรัจฉานพิกลพิการอายุสั้นต่างๆศีลข้อที่สองก็คือไม่ลักนะฮะ เราหวงทรัพย์สิน เราจำเป็นจะต้องมีปัจจัยสี่เพื่อดำเนินชีวิตเพราะว่ามนุษย์เรานั้นอยู่ลำพังไม่ได้นะฮะจะต้องมีปัจจัยสี่ ก็คือมี อาหารมีเครื่องนุ่งห่มมีอาหารมีที่อยู่อาศัยมียารักษาโรคสิ่งต่างๆเหล่านี้ใครให้กับใครได้ถือว่าเป็นที่รักเพราะให้ของมีค่าและก็ของที่จะ เอ่อเป็นเครื่องยังชีพให้ชีวิตนั้นดำรงอยู่ได้ เช่นเดียวกันของรักของหวงและของจำเป็นไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่ต่างๆเนี่ย ถ้าถูกขโมยหรือถูกเบียดเบียนไปผู้นั้นย่อมไม่เป็นที่รักเรารักชีวิตเรารักทรัพย์สมบัติของเราเช่นไรผู้อื่นก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครให้ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นที่รัก ถ้าใครเบียดเบียนในสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่เป็นที่รัก ศีลข้อที่สองก็จึงเกิดขึ้น คืออทินนาทานก็คือไม่ รักทรัพย์หรือไม่เบียดบังไม่ฉ้อโกงไม่ขโมยต่างๆในของรักของหวงของผู้อื่นนะฮะ ศีลข้อสามก็คือเรื่องคู่ครองนะฮะก็คือไม่ร่วงประเวณีหรือไม่ผิด คู่ครองต่างๆนะฮะเรื่องนี้ก็สำคัญ คนปกตินะฮะก็จะมีคู่ครอง ฉะนั้นเนี่ย มนุษย์ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐหรือเป็นผู้ประเสริฐเพราะมีศีลธรรมมีความสำรวมนะฮะ ในการที่จะมีคู่ครอง แต่สัตว์เดรัจฉานหรือสัตว์ทั้งหลายเนี่ย เขาไม่มีความคิดตรงนี้นะฮะเรื่องสติปัญญาน้อยแล้วก็มีคุณธรรมน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย การเปลี่ยนคู่ครองก็ดีหรือว่าการแย่งชิงคู่ครองกัน ก็เป็นเหตุให้มาซึ่งความทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็การทำลายล้างการเข่นฆ่ากันต่างๆดังนั้นศีลข้อสามนี้ก็จึงความจำเป็นมีความจำเป็นสำหรับพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ว่า จะต้องสำรวมอยู่หรือว่า เอ่ออยู่เฉพาะคู่ครองของตนไม่ไปล่วงละเมิดหรือว่าไม่ไปผิดลูกเขาเมียใครอะไรต่างๆเหล่านี้ นะฮะ ศีลข้อที่สี่ก็คือความสุจริต หรือความซื่อสัตย์นะฮะ เราจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์หรือว่าจะเป็นบุคคลซึ่งมีความสุข มีความสำเร็จทั้งแก่ตนเองแล้วก็เป็นที่รักให้แก่บุคคลทั้งหลายเนี่ย จะต้องมีความจริงใจ จะต้องมีความสุจริตใจ ทั้งแก่ตนเองที่จะ ดำเนินหรือกระทำในสิ่งต่างๆก็ตามที แล้วทั้งแก่บุคคลที่มาเกี่ยวข้องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเป็นบุคคลที่ ผิดศีลในเรื่องของคำพูดนะฮะ ที่ เขามักจะกล่าวว่า สมบัติที่สำคัญหรือยิ่งใหญ่ของเราเลยก็คือต้องมีวาจาที่เชื่อถือได้ เป็นคนเชื่อถือได้ จะหล่อจะสวยจะเรียนสูงเรียนน้อยอะไรต่างๆอันนี้เป็นเรื่องรองลงมานะฮะแต่ว่าบุคคลท่านนั้นเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่พูดจาเชื่อถือได้หมายถึงว่าเป็นคนมีสัจจะนั่นเองหรือเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีนะฮะ สัจจะหรือศักดิ์ศรีอันนี้ก็อยู่ในศีลข้อที่สี่อันนี้เองก็คือหนึ่ง ต้องไม่พูดปด นะฮะไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ ทั้งสี่ข้อนี้นี่เป็นแม่บทสำคัญของความมีศักดิ์ศรีของมนุษย์ ถ้าเราจะรวยต่างๆก็ตามทีแต่คำพูดของเราเชื่อถือไม่ได้หรือเราเป็นคนไม่มีสัจจะเราก็ จะเป็นบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือไม่เป็นที่รัก แล้วก็ เอ่อ เราจะอยู่ในสังคมนี้อย่างไม่มีความสุขนะฮะเพราะฉะนั้นศีล ข้อสี่นี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว ตลอดชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านพระองค์ได้ทรงบำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งยวดเลย ก็คือเรื่องของการพูดวาจาสุภาษิต เราจะเห็นว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีพระคุณยิ่งใหญ่ในโลกอุปมาคล้ายๆกับดวงอาทิตย์เหมือนกันนะฮะที่แผ่ กระแสธรรมออกไป ตลอดชีวิตของพระองค์ส่วนใหญ่ก็สร้างบารมีด้วยการใช้ถ้อยคำคำพูดที่เป็นวาจาสุภาษิต นะฮะ ไม่ล่วงละเมิดในศีลข้อสี่นี้เองนะฮะ ส่วนศีลข้อที่ห้า ก็คือสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหรือเว้นขาดจากการเสพสุราเมรัย เครื่องดองของเมานะฮะ เครื่องดองก็เช่นสุราทั้งหลายก็แช่ ของเมาก็เช่นบุหรี่ยาเสพติดกัญชา หรือว่าม้าอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยชีวิตของเราเนี่ย ต้องมีสตินะฮะสตินี่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวและจะเป็นเครื่องประคับประคองให้เกิดสัมมาทิฏฐิให้ได้กระทำความดีแล้วก็ให้ได้เกื้อกูลต่อโลกนี้เป็นที่รักของ เอ่อมวลมนุษย์และเทวดาทั้งหลายเนี่ยก็เพราะว่าบุคคลนั้นเนี่ยไม่หลงลืมสติหรือมีสติสมบูรณ์ ต่อเมื่อเอ่อเครื่องดองของเมาสุราเข้าไปในร่างกายสักหนึ่งแก้วหรือครึ่งแก้วหรือยาเสพติดเข้าไปเนี่ย ก็ทำให้เขาขาดสติเมื่อเขาขาดสติเสร็จแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นคนวิกลจริตไปบ้างหรือกระทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามรวมทั้งประทุษร้ายผู้อื่น ซึ่งโดยภาวะปกติที่เขามีสติสมบูรณ์นั้นเขาจะไม่อาจทำอย่างนั้นได้เลยนะฮะนั้นเราจะเห็น ว่าสิ่งต่างๆที่ไม่พึงประสงค์เช่นการทำร้ายกันถึงขั้นเสียชีวิตบ้างการเบียดเบียนทางเพศบ้างการเบียดเบียนร่างกายทุบตีอะไรต่างๆบ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนมีมูลเหตุส่วนใหญ่ ก็เกิดจากการที่คนนั้นขาดสติเผลอสติด้วยการเสพ เครื่องดองของเมาเช่นยาบ้าบ้างสุราบ้างเพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนปกติหรือเป็นคนที่สมบูรณ์เนี่ยศีลข้อห้าจึงมีความจำเป็นนะฮะ เรารักษาศีลมาทั้งสี่ข้อแล้วเนี่ยข้อห้านี่เป็น แม่บทนะฮะถ้าศีลข้อห้าขาดนี่อีกสี่ข้อพร้อมจะขาด นะจ๊ะเพราะฉะนั้นศีลข้อห้านี่สำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้น พุทธเจ้าจึงกำหนดว่าถ้าเราจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เราก็ต้อง ไม่ ไม่เสพเครื่องดองของเมานะฮะ ทั้งสุราเมรัยแล้วก็ของมึนเมาต่างๆ เจริญพร
เจ้าค่ะ หลวงพ่อเจ้าคะในศีลสาระทั้งห้าข้อนี้นะคะ เราก็ทราบอยู่แล้วว่าข้อห้านั้นเป็นข้อที่สำคัญที่สุด แต่ว่าทุกข้อที่ผ่านมาในปัจจุบันปัญหาสังคมเกิดมากมายเลยเจ้าค่ะ เราจะมีวิธีการเข้าถึงศีลแล้วก็ใช้ศีลให้เกิดประโยชน์กับชีวิตประจำวันต่อตนเองสังคมและประเทศชาติอย่างไรเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้ะ ก็ถ้าเราป่วยนะฮะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราป่วยแต่ถ้าเราป่วยแล้วเรายังไม่รู้ว่าเราป่วยนี่การที่เราจะไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าการที่เราจะไปแสวงหายามาเพื่อบำบัดรักษาอาการป่วยไข้ของเรานี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ ลำบากหรือบางครั้งบางทีเราก็ นึกว่ามันเป็นสิ่งที่โก้เก๋นะฮะอย่างเช่น บางคนแสดงความก้าวร้าวแล้วทำให้ผู้อื่นกลัวเราก็ไปเบียดเบียนเอาทรัพย์สินเข้ามาได้หรือว่าไปแข่งแย่งบางสิ่งบางอย่างมาได้ก็นึกเป็นความภาคภูมิใจ อย่างเช่นคนที่เป็นโจรไปปล้นทรัพย์เข้ามาไปแย่งบุตรแย่งธิดาเข้ามาอย่างนี้บางทีในสิ่งที่ผิดศีลนั้น ได้ประโยชน์ตนก็เลยนึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามแล้วก็เป็นสิ่งที่โก้เก๋เพราะฉะนั้นประการแรกเลยเนี่ยก็คือความเห็นที่ถูกต้องก็จะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นน่ะมีผล นะฮะ ในทางที่ดีและทางที่ไม่ดีเมื่อเราทำ ประพฤติตามศีลธรรมเนี่ยเราก็จะเกิดความสุขความสำเร็จความเจริญงดงามของชีวิตถ้าเรากระทำในสิ่งที่ไม่ดีนี่นะผลก็คือ ความทุกข์นะฮะแล้วก็บาปกรรมทั้งหลายเสียชื่อเสียงอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ยเราจึงมาพิจารณาดูว่าศีลทั้งห้าข้อนี้ ปัจจุบันนี้เนี่ยเรา ได้ประพฤติไหมนะฮะหลายท่านก็คงจะประพฤติบ้างบางข้อหลายท่านก็อาจจะไม่มีเลยก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญเลยที่เราจะต้องเข้าใจนะฮะว่า ความสุขความสำเร็จ ของ ชีวิตเราเนี่ยต้อง ดำเนินตามศีลห้าอันนี้เป็นพื้นฐานที่ให้เกิดความสุขความสำเร็จดังที่ได้ยกไว้แล้วในเบื้องต้น ว่าศีลนี้เปรียบได้กับดวงอาทิตย์ที่นำความเจริญนำสรรพชีวิตทั้งปวงทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายและพืชพันธุ์ธัญญาหารให้เจริญขาดดวงอาทิตย์เสียแล้ว เอ่อชีวิตทั้งหลายย่อมเกิดอยู่ไม่ได้นะฮะศีลก็เช่นกันพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เนี่ย เป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปศึกษาในรายละเอียดว่าจริงๆแล้วมีความจำเป็นและมีความสำคัญขนาดนี้ ถ้าเรา เอ่อเห็นในชีวิตประจำวันเมื่อเราจะเปิดกิจการเราจะเปิดบริษัทหรือเราจะทำอะไรพิธีกรรมทางศาสนาก็ดีทางสังคมก็ดี ประการแรกเลยที่ขาดไม่ได้คือการอาราธนาศีล การสวดมนต์บทต่างๆการถวายสังฆทานการเทศนู่นเทศนี่ อาจไม่มีลดหย่อนลงไปได้แต่พิธีกรรมในเรื่องของบุญกุศลทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการสมาทานศีลนะฮะ คือผู้ให้และผู้รับเนี่ยก็จะต้องมีศีลบริสุทธิ์ ทานกุศลหรือบุญต่างๆนั้นจึงจะมีพลังมีอานุภาพอันยิ่งใหญ่นะฮะ มีผู้ที่เขาอุปมาไว้ให้เห็น ง่ายๆนะฮะ คือว่าการทำความดีหรือการรักษาศีลเนี่ยสามารถแก้ปัญหาครอบครัวแก้ปัญหาสังคมได้ อย่างน่าอัศจรรย์ การกระทำความดีทุกรูปแบบในเรื่องอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องอาศัยเหตุปัจจัยจากภายนอก จากราชการนะฮะจากประชาชนจากหน่วยงานอะไรต่างๆมากมาย แต่ว่าความดีความงามทั้งหลายเนี่ยในเรื่อง ความเป็นอยู่ก็ตามความเจริญรุ่งเรืองของคุณธรรมเนี่ยถ้าเรามีศีลซะแล้วเนี่ยสามารถทำให้โลกนี้อยู่กันอย่างสันติสุขและก็สงบร่มเย็นเป็นสุข เช่น ถ้าเราอุปมาว่า คนไทยของเราประมาณหกสิบห้าล้านคนนี้เนี่ยไม่มีศีลเลยนะฮะก็เปรียบเสมือนประเทศไทยนี้เป็นหม้อน้ำใบใหญ่ ตั้งอยู่บนเตา คนไทยทุกคนหกสิบห้าล้านคนไม่มีศีลเลยก็เหมือนกับฟืนที่เผาอยู่ในเตาหกสิบห้าล้านดุน แต่ถ้าหากว่าเรานี้มีศีลหนึ่งคนไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดไม่ดื่มสุรานะฮะก็เท่ากับเราเนี่ยได้ดับ ดึงฟืนทุ่นนี้ไปจุ่มลงในน้ำ ดับความร้อนไปแล้วหนึ่งดุน นะฮะไม่เป็น เผาตนเองคือตัวเองก็ไม่เบียดเบียนแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยฉะนั้นถ้าทุกคนเนี่ยมีศีลห้าครบหมดประเทศไทยนะฮะ ซึ่งเป็นหม้อต้มน้ำใบใหญ่เนี่ยฟืนดับหมดเลยทั้งหกสิบห้าล้านดุนเราจะเห็นว่าความสงบสุขเนี่ยเกิดจากทุกคนสำรวมในศีลนี้เองไม่ต้องไปอาศัยทหารไม่ต้องไปอาศัยตำรวจไม่ต้องไป มีกุญแจหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือกันขโมยอะไรต่างๆทุกวันนี้แม้จะมีอุปกรณ์ดีขนาดไหนก็ตามเราก็จะเห็นว่าก็มีมิจฉาชีพที่จะล่วงละเมิดต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจะเห็นได้ว่าถ้าเราเองเนี่ยมีศีลห้าหนึ่งคนนะฮะจริงอยู่ไอ้ที่เหลือน่ะยังร้อนอยู่แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ไม่ได้ร้อนเพราะเราประเทศไทยก็สงบร่มเย็นชีวิตของเราก็เจริญก้าวหน้านะฮะแล้วก็จะนำไปสู่ความสุขและความสำเร็จของชีวิตอย่างแน่นอน
เจ้าค่ะ
เจริญพร
เรามีเวลาอีกสักช่วงหนึ่งนะคะ ก็อยากจะให้พระคุณเจ้านะคะได้พูดถึงเรื่องของโครงการดีๆ ในช่วงเข้าพรรษาที่จะถึงนี้กับโครงการบวชต่างๆที่เตรียมไว้ให้สำหรับ ผู้ทั้งสุภาพสตรีนะคะ แล้วก็ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ เรียนเชิญค่ะ
เจริญพรก็ ในเรื่องของการรักษาศีลนี้ถ้าเราจะพูดกันโดยกว้างๆเราก็อาจจะยังไม่เห็นชัด แต่ว่า เรามีโครงการดีๆที่ได้ร่วมกันทำมาโดยตลอดเลยเช่นโครงการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนบ้างโครงการบวชอุบาสิกาแก้วโครงการบวชพระเข้าพรรษานะฮะซึ่งเกิดจากคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินร่วมกับคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎรนะฮะร่วมกับมูลนิธิธรรมกายวัดพระธรรมกายแล้วก็วัดต่างๆทั่วประเทศเลยทีเดียว ก็ได้จัดโครงการบวชอุบาสิกาแก้วหน่อแก้วของพระรัตนตรัยนะฮะตอนนี้เอ่อเป็นรุ่นที่หกแล้ว ก็จะเริ่มอบรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายนก็มีกำหนด เจ็ด วัน นะฮะเราก็สามารถที่จะไปสมัครแล้วก็ร่วมอบรม ได้ตามศูนย์อบรมทั่วประเทศเลยนะฮะของเมืองกาญนี่ก็มีทุกอำเภอ แล้วก็ ใครสนใจหรือจะไปอบรม ที่วัดถ้ำเนรมิตอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีก็ได้นะฮะการอบรมนี้ฟรีเราจะได้ศึกษาวินัยแล้วก็จุดเด่นก็คือเน้นเรื่องการปฏิบัตินะฮะทานศีลภาวนา
เจ้าค่ะ
แล้วก็อีกโครงการ
ติดต่อได้ที่ไหนเจ้าคะติดต่อ
ติดต่อได้ที่ศูนย์ แปด หก สาม สาม เก้า สอง ห้า สี่ หก นะจ๊ะ แล้วก็ที่ศูนย์อบรมทั่ว ประเทศเลยทีเดียวอีกโครงการหนึ่งคือโครงการบวชพระเข้าพรรษา หนึ่งแสน รูปนะฮะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สามแล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็สมัครได้ตามศูนย์อบรมทั่วประเทศเช่นกัน
วันนี้ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลแม่กระบุงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีขอกราบขอบคุณค่ะ
เจริญพร
ค่ะขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการตั้งแต่ต้นนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมด้วยทีมงานค่ะนำรายการจากลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ